กลับมาอีกครั้งกับรถที่ครองใจคนไทยไว้มากที่สุดกับเจ้า Honda Civic FC
Keep it jump, keep it on jump, keep it jump.
สวัสดีครับผมพบกับกันอีกเช่นเคยจากUmhomecarนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้ารถยนต์ที่เรียกว่าครองใจคนไทยไว้มากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็คือเจ้า Honda Civic โฉม FC นั่นเองครับนี่เป็นยังไงสวยไหมล่ะตัวนี้มาในสีดำแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวปี 2020 นะครับทุกคนลองดูกันว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะนี่ตัวนี้เป็นตัว EL โฉมปี 2020 นั่นคือ Minor Change แล้วเรียบร้อยด้านหน้าเขากระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะและพร้อมกับแถบโครเมียมที่โผล่มาในตัว Minor Change เท่านั้นนะฮะลองมาดูกันข้างๆไฟข้างหน้าเขาจะเป็น LED แบบนี้นะครับพร้อม Daylight นะฮะไฟมุมข้างก็จะเป็นมุมส้มเป็นไฟตกแต่งเฉยๆไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะทุกคนเพราะไฟเลี้ยวเขาจะไปอยู่ที่มุมข้างกระจกนะครับผมแล้วก็ล้ออัลลอยจากโรงงานครับผมเป็นโฉม Minor Change จะได้เป็นล้อนี้เรียบร้อยนะฮะรัดมันด้วยยางฮันกุ๊กครับผมเป็นไงยางดีด้วยนะเนี่ยมาถึงด้านข้างครับผมอย่างที่บอกไปหูพับเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนพร้อมกับว่าถ้าเราปลดล็อกแล้วมันจะพับออกเองแบบนี้กางออกเองอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็นี่ครับผมคิ้วกันสาดจะไม่มีเอาออกไปเลยแบบ clean ๆแบบนี้เป็นแถบโครเมียมโชว์เข้าไปนะครับผมกุญแจเป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดดูด้านในหน่อย ดูที่ body รถกันก่อนอย่างแรกนะฮะรถสวยไม่สวยต้องดู body นะครับผมต่อให้ข้างนอกสวยแค่ไหนถ้าข้างในตัดต่อมามันก็เท่านั้นนะฮะและแน่นอนว่ารถร้านเราไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับรถตัดต่อนะครับหรือว่าพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสวมซากสวมทะเบียนนะครับผมเพราะว่าร้านเรามี warranty ให้ทุกท่านนะฮะที่ซื้อรถไปถ้าเอาไปแล้วเจอเนี่ยสามารถนำมาคืนแล้วก็คืนเงินเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้ 100,000 บาทแน่นอนครับผม ดูไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อเป็นยังไงแน่นอนว่าตัวนี้บอกไว้แล้วว่าเป็น FC นะฮะรหัสถัง FC ก็จะเป็น4ประตูแบบนี้นะครับผมด้านหลังนี่แบบว่านั่งกันสบายๆเลยทุกคนเป็นไง เรียกได้ว่า legroom อาจจะดูสั้นนะฮะแต่ว่า headroom เหลือๆครับผมนั่งหลังสบายมากๆนะรุ่นนี้นะฮะลองดูด้านหลังกันต่อเป็นยังไงทุกคนนี่โฉม FC เขาเป็นอย่างนี้นี่เองไฟท้ายบูมแมลงของเขาที่คนไทยหลงรักนักหลงรักหนานะครับผมพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนติดตั้งมาให้จากโรงงานและด้านล่างก็มีสเกิร์ตมาให้เป็นท่อหลอก4ท่อแบบนี้ตัวนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันเลยแถมมีสปอยเลอร์ต่างหากชุดแต่งแบบนี้ต้องเพิ่มเป็นหมื่นนะทุกคนหลายบาทนะฮะ เปิดประตูท้ายขึ้นมาขนของได้นิดหน่อยอย่างเช่นแบบนี้นะฮะก็สบายๆอันนี้เป็นสามเหลี่ยมเอาไว้แปะหัวนะฮะถอดไว้นิดนึงประมาณนี้แต่ว่าลองดูที่ตรงนี้ทุกคนซอกน็อตของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นซีลอะไรก็ตามนะครับเรียบร้อยมากๆนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีแน่นอนนะครับประวัติการพลิกคว่ำหรือว่าชนหนักแต่ต่อใดๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่าออปชั่นเจ้าภายในคันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างครับผม มาครับผมลองมาดูด้านในกันทุกคนอย่างที่บอกไปด้านนอกตัวนี้เป็นสีดำใช่ไหมครับภายในเขาจะตกแต่งด้วยสีเบจแบบนี้นะฮะเบาะหนังเจาะรูนะครับผมนิ่มๆแบบนี้พร้อมกับลายที่มันแบบว่าลายธง racing แบบนี้ตัดมาให้ทุกคันนะฮะ สวยมากคันนี้นะครับผมคอนโซลตรงกลางจะเป็น piano black พร้อมกับ texture ตะปุ่มตะป่ำเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดเรียกว่าสวยอยู่นะครับผมหน้าจอตรงกลางครับเป็น infotainment แบบนี้เรียกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้ง่ายมากๆต่อบลูทูธต่อ Apple CarPlay แบบมีสายได้ปกติแอร์เป็นแอร์ auto ครับมีโหมด auto เรียบร้อยนะฮะไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังครับผมด้านล่างก็มีที่วางโทรศัพท์พร้อมกับนี่เกียร์อัตโนมัติของเขานะฮะมีโหมด Econ มี auto brake hold มาให้แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้ก็เก็บของได้กระจุกกระจิกวางแก้วได้2ใบนะฮะไม่จำกัดความสูงด้วยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยของเขาจะเป็น multifunction ครับทุกคน ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น infotainment นะฮะสำหรับควบคุม media นะครับผมส่วนฝั่งขวานี่จะเป็น cruise control เรียบร้อยนะฮะและเลขไมล์ของเขาอย่างที่บอกไปคันนี้ปี 2020 แต่เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 100,000 กับอีก 73 กิโลเมตรครับผมทุกคนก็รถ 2-3 ปี เลขไมล์ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นโฉม minor change นะฮะรับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับตัวเกียร์หรือว่าเครื่องกล่องของเขา แต่ถ้าใครยังสงสัยอยู่ว่ากลัวมันจะมีปัญหานะฮะทางร้านเรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้มาครับผมรับรองได้ว่าอุ่นใจแน่นอนครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับห้องเครื่องข้างหน้าเลยครับผมไปกัน มาครับผมลองมาดูตัว body หน้ารถพร้อมกับห้องเครื่องของเขาว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะเหมาะสมกับราคาที่จะออกมาหรือไม่นะฮะนี่มาลองดูกันเลยนะครับผมห้องเครื่องสะอาดใสๆ clean แบบนี้เลยครับทุกคนไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมและไม่มีร่องรอยงานแงะแกะกับแรงสิ้นนะฮะคานหน้าเดิมตรงดิ่งครับผมซอกซ้ายซอกขวานะฮะไม่มีเอฟเฟกต์แดงสิ้นนะครับผมซีลเดิมสวยๆสติกเกอร์ครบทุกจุดโอ้โหไม่มีอะไรให้ตำหนิเลยสำหรับห้องเครื่องของเขานะครับผมก็รถปี 2020 ครับผมเลขไมล์ก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะฮะและราคาของเจ้าคันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 759,000 บาทครับผม 759,000 บาทตีเป็นเงินผ่อนฟรีดาวน์ออกรถเราออกรถ99 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 13,000 บาทเท่านั้นเองเป็นไงล่ะครับสบายๆฮะรายได้ 20,000 บาทก็ออกเจ้าคันนี้ได้สบายๆคนเดียวไม่ต้องค้ำแล้วนะฮะถ้าใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมทักมาหากันได้เลยหรือว่าโทรมาก็ได้นะฮะเบอร์โทรกันอยู่ด้านล่างครับผม 097-992-8299 หรือถ้าโทรมาไม่ติดโทรหาพวกเราได้ที่อัมโฮมคาร์เพิ่มสินนะฮะ 065-514-0450 ครับผมและถ้าใครอยากดูเจ้าคันจริง อยากดูรถคันอื่นๆในร้านนะครับสามารถ add ไลน์มาขอ location ได้เลยที่ @umhomecar นะฮะจะมีทีมแอดมินรอตอบทุกท่านอยู่ครับผมสำหรับใครที่ติดตามเข้าคันนี้อยู่นะฮะบอกเลยว่ามาอยู่ไม่นานแน่นอน FC นะฮะมีคนหากันให้ควักนะครับผมก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Keep it, keep it on jump, keep it jump, I got it cool for a 10. The get loose, she tryna win. I beat her by the house, I beat the.